Money Management สำคัญยังไง ความเป็นจริงของการเทรดเนี่ยไม่มีใครรู้ล่วงหน้า หรือกำหนดอนาคต แม้ว่าเราจะจำสูตรหรือเทคนิคได้ทั้งหมด การดูกราฟเนี่ยมันเป็นเพียงการคาดเดา พฤติกรรมของคนในตลาดเท่านั้น ยิ่งเป็นการเทรดแบบฟิวเจอร์ที่ต้องนำเงินไปวางเป็นหลักประกัน แทนการจ่ายเต็มจำนวน เพื่อที่จะใช้ leverage ซึ่งการทำแบบนี้เงินของเราได้หายไปอย่างง่ายดายแน่ๆ หากเราทำการเทรดผิดทาง แต่ถ้าหากเรามีการ Money Management ดีๆ นะครับ จะช่วยเราสามารถกำหนดการขาดทุนและกำไรได้ ยกตัวอย่างการตั้ง เอส แอล เนี่ย มันจะเหมือนกับการที่เรากำลังขับรถ และมีเบรกพร้อมใช้งาน เพื่อที่จะหยุดอุบัติเหตุที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นเนี่ย อย่าลืมนะครับว่าเงินทุนของเรานั้นมีอยู่อย่างจำกัด แต่โอกาสในโลกของการลงทุนนั้นมีเข้ามาเรื่อยๆ และเราเนี่ยจะไม่สามารถรู้เลยนะครับว่าการเทรดครั้งไหนจะสามารถเป็นโอกาสที่เปลี่ยนชีวิต แต่ถ้าทุกคนเนี่ยยังบริหารเงินด้วยหลักการ เอ็ม เอ็ม นี้ ผมมั่นใจเลยว่าคุณจะเป็นนักเทรดที่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เพียงเท่านี้ อย่าลืมพิมพ์คำว่า เอ็ม เอ็ม ที่แปลว่า Money Management ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ